มาดูงานก่อสร้างทางคู่วันนี้ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ อันนี้ก็เตรียมพื้นที่หน้างานแล้ว เพื่อจะเตรียมวางรางใหม่นะครับทำการเคลียร์ย่านหรือทางหลีกทาง3ทาง4ออกไป ตอนนี้ก็กำลังจะ เก็บรางเก่านะครับ เก็บรางเก่าเอาไปที่แขวงนะครับ เป็นรางเก่าที่ถูกรื้อถอนออกมานะครับ ที่เป็นราง2 3 4เดิมของสถานีบ้านโป่ง แล้วรางใหม่จะใช้รางขนาด ที่แข็งแรงมากกว่าเดิม จะเป็นราง UIC 54น้ำหนักเทียบเป็นปอนด์ก็ประมาณ110ปอนด์ครับ ส่วนรางเก่านี้จะอยู่ที่เป็นรางประมาณราง80ปอนด์นะ ซึ่งรางเก่าก็มีอายุการใช้งานนานแล้วด้วยนะครับก็ หมดอายุแล้วครับถึงเวลาต้องเปลี่ยนด้วย ก็จะเป็นทางคู่ใหม่ที่มีมาตรฐานสูงกว่าเดิมครับ อันนี้ก็คึกคักไปด้วยรถงานเครื่องจักรเลยนะครับทั้ง รถแบ็คโฮรถ18ล้อรถเครนนะ อันนั้นก็เห็นรถรดน้ำกำลัง ช่วยรดน้ำลดฝุ่นด้วย นั้น รถเกียร์ถิ่นกับรถบดนะครับก็มาเตรียมพร้อมทำงานต่อเลย มาอีกเส้นหนึ่งแล้วนะครับ รางเก่า <coughs> ก็อาจจะไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับ ทั้งเป็นโครงสร้างของงานบางอย่างนะครับ หรืออาจจะเป็นใช้รางเป็นรางชั่วคราวอะไรแบบนี้นะครับ ใช้เป็นเหล็กโครงสร้างอาคารที่ไม่ต้องการความแข็งแรงมากนะครับ หรืออาจจะไปประมูลขายต่อให้หน่วยงานอื่นไปใช้ประโยชน์ต่อครับ นี่ครับ จะเป็นตัวอย่างของการใช้รางเก่าอีกอย่างครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เคยจะเอามาทำเป็นแนวรั้ว เดี๋ยวพื้นที่ก็อย่างนี้ครับ ตรงหน้าเราเลย ก็จะเป็นเสาไฟนะครับ ก็ทำมาจากรางเก่าเหมือนกัน นี่ครับ เสาไฟนี่ก็ใช้เป็นเหล็กรางเก่าเหมือนกัน ถึงจะหมดอายุในการรองรับน้ำหนักตัวรถไฟแล้ว แต่ก็ยังไปใช้งานอย่างอื่นได้อยู่ครับ ก็มาคอยติดตามกันนะครับสำหรับรถไฟทางคู่ ก็หวังว่าอีกไม่นานนี้เราจะได้ใช้กันนะครับ